โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ พบกับผมเร็วกันไส้กันอีกเช่นเคย วันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Blue Archive นะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับก็มีกิจกรรม raid บอสนะครับผม ซึ่ง บอสรอบนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าชิโร่คุโระนะครับผม ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าเอ่อสำหรับการจัดการบอสชิโร่คุโระเนี่ยนะครับมันจะต้องใช้ตัวละครที่เป็น ดาเมจ สีฟ้านะครับผม ไม่ว่าจะเป็นฮารุนะ อิซุนะนะครับ หรือว่าชิเซะอะไรอย่างนี้นะครับผมต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นแนวทางการจัดทีมนะครับ ซึ่งเอ่อต้องบอกก่อนไอดีผมเนี่ยไม่มีฮารุนะไม่มีอิซุนะหรือแม้แต่น้องอาริสึนะครับผมก็ไม่ได้เปิดหานะครับผมอ่าเพราะว่าก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยว่าผมมีอยู่ สองหมื่นแปดพัน เพชรนะครับก็ไม่อยากเสี่ยงนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะมีแบบ ตู้ของตัวแบบตัว limited ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็กลัวที่จะแบบเพชรไม่พอในการเปิดหาตัวละครในตู้หลังๆนะครับก็เลยไม่ได้เปิดหาน้องอาริสึนะครับผม อ่าโอเคก็ ด้วยความที่สีฟ้าเนี่ยนะครับจะไม่สามารถใช้ตัวละครสีแดงได้นะครับเพราะว่าตัวเกาะสีฟ้าของบอสชิโรคุโระเนี่ยมันชนะทางพวกตัว ดาเมจ สีแดงนะครับเพราะฉะนั้นทีมที่พอจะต่อกรนะครับพอถูๆไถๆทำ ดาเมจ กับบอสได้เยอะๆนะครับผมแต่ว่าจะไม่ใช้สีฟ้าก็คือสีเหลืองนั่นเองนะครับผมอ่าก็คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการใช้ทีมตัว ดาเมจ สีเหลืองเป็นหลักนะครับในการจัดการบอสชิโรคุโระระดับ hardcore นะครับผมอ่าโอเคก็คลิปที่เพื่อนๆจะได้เห็นต่อไปนี้เนี่ยผมก็ใช้สองทีมนะครับในการจัดการบอสนะครับผมอ่าก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทีมที่ผมใช้เนี่ยจะประกอบไปด้วยใครบ้างนะครับ สำหรับทีมแรกที่ผมใช้นะครับก็จะประกอบไปด้วยโนโนมิจุนโกะอาคาเนะอาซึนะนะครับส่วน support นะครับก็จะเป็นชินัตสึแล้วก็โยชิมินะครับผม อ่าก็หน้าที่ของทีมแรกเนี่ยก็คือต่อเลือดบอสให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผม อ่า ส่วนทีมที่สองนะครับก็จะประกอบไปด้วยโมโมอิมิโดริ อิโอรินะครับแล้วก็น้องชิเซะนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าน้องชิเซะเนี่ยก็จะเป็น ดาเมจ สีฟ้าหลักเพียงตัวเดียวเลยนะครับผมจากสองหน่วยนี้คืออาซึนะผมมองว่า มันไม่ใช่ตัว ดาเมจ อะไรขนาดนั้นนะครับผม อ่า อ่าส่วนตัว support นะครับของทีมนี้เนี่ยก็จะเป็นน้องเซรินะแล้วก็น้องโคทามะนะครับผม ก็ใส่ ดาเมจ ให้เร็วที่สุดนะครับผมเท่าที่จะทำได้นะครับผมก็สองทีมนี้เนี่ยก็ เท่าที่ผมลองนะครับผมทำได้สูงสุดก็อยู่ที่หกล้านสามแสนนะครับผม ก็ อันดับของผมในตอนนี้เนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ หมื่น ต้นๆนะครับผมไม่สามารถติด top หมื่น ได้นะครับผมก็พยายามอยู่นะครับในการไต่กลับขึ้นไปอันดับ หมื่น นะครับผม ในคลิปที่เพื่อนๆจะได้เห็นต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของข้อมูลเลเวลอุปกรณ์สวมใส่เลเวล skill ของตัวละครทุกคนนะครับของทั้งสองทีมเลยนะครับแล้วก็ replay ในการใช้สองหน่วยนี้นะครับในการจัดการบอสชิโรคุโระนะครับผมอ่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
丁寧にお願いいたしますね。さようなら。
お仕置きの時間ですよ。これはどう？ここからはあなたの意志にかかってます。
覚悟しなさい。アスナ、
バイタル正常。
ここに参上。
ありがとうございます。丁寧に。
お願いいたしますね。さようなら。
これはどう？軍団発射。許さない。諦めないでください。この恩は返すよ。
覚悟しなさい。
これはどう？
誰にも私を止められない。
優雅に感謝。バイタル正常。進んでください。
します。覚悟しなさい。そちらにいらっしゃいます。
お仕置きの時間ですよ。諦めないでください。
気が利きます。
お腹が空いてたから。ごめん。
皆さん、
これはどう？
お掃除、お願いしますね。
覚悟しなさい。お仕置きの時間ですよ。バイタル正常。諦めないでください。
これはどう？皆さん、お掃除お願いしますね。
覚悟しなさい。
覚悟してくださいね。
ここからはあなたの意志にかかってます。
あ
バイタル正常。
ここに参上。
進んでください。
皆さん、
覚悟しなさい。
お掃除お願いしますね。
これはどう？私の薬があなたを救うでしょう。
覚悟しなさい。誰にも私を止められない。皆さん、お掃除
バイタル正常。私の薬があなたを救うでしょう。
お願いしますね。優雅に排除いたします。
覚悟しなさい。
あら、そちらにいらっしゃいましたか。
It's showtime！これはどう？
申し訳ございません。ご主人様。
覚悟しなさい。
今回のことは
はあ？
私の過失でした。
誰にも私を止められない。
キボトスで
逃げても無駄だ。
と
ありがとう。
りあえず燃やそうか。
あなたの狙いは
私、
すべて把握しました。
補給品を受け取ってください。
支援体力ゲージは注意深く確認しておかなきゃね。
逃げてもこうか？いいと、鳥と撃つように緻密に。
ありがとう。
とりあえず燃やそうか。
あなたの狙い、私、すべて把握しました。
もう怒ったんだから。大事に使ってくださいね。
ありがとう。逃げても無駄だ。体力ゲージはいつも
うん、どう？
注意深く確認しておかなきゃね。ありがとう。
くらえ。
あなたの狙い、すべて把握します。恨みはないけど、覚悟して。
補給品を受け取ってください。
支援感謝します。覚悟しろ、人食い反射どもめ。
ありがとう。
体力ゲージがいつも
とんで
確認しておかなきゃね。
とりあえず燃やそうか。
あなたの狙いは
私の怒りの弾丸をくらえ。大事に使ってくださいね。
すべて把握しました。ありがとう。体力ゲージ。逃げても無駄だ。注意深く確認しておかなきゃね。
くらえ。
支援感謝します。
ドットを打つように緻密に
あなたの狙いはすべて把握しました。
大事に使ってくださいね。
体力ゲージ。これでとどめだ。注意深く確認しておかなきゃね。
ほっと
連続射撃、
痛いの痛いの。
いきます。あなたの狙いは
具合の悪い方から
すべて把握しました。
順番に。
怒ったんだから。
ありがとう。
これでとどめだ。
悔しい。悔しい。なんか、いつの間にか終わったね。
โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับแนวทางในการจัดการบอสชิโร่คุโระระดับ hardcore นะครับผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นเพียงแนวทางในการจัดทีมเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องจัดให้เหมือนผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ลอง adapt ตัวที่ตัวเองมีนะครับแทนในตำแหน่งที่ผมใช้แล้วเพื่อนๆไม่มีลองดูนะครับผมอ่าเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรนะครับเกี่ยวกับเกม Blue Archive หรือว่าเกมอื่นๆก็ตาม ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมเร็วกันแซดก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ